สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิตนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ โอ้รู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนะที่ไม่อยากให้เราพูด <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ปะ TikTok จากปกติที่แบบเราสามารถแบบว่าเอ่อทำคลิปได้สิบนาทีใช่ปะวันนี้เหลือสามนาทีแล้วอะไรรู้ปะ วันนี้แบบมดขึ้นที่โต๊ะแบบทำงานเยอะมาก อะไรไม่รู้แล้วมันมากัดนุชด้วยมันมันมากัดตรงแบบหางตาทุกคน <laughs> สงสัยไม่อยากให้พูด แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะทำหน้าที่ของเราต่อไปเนาะเอ่อนุชต้องบอกว่า เอ่อเรื่องนี้ค่ะมันมันเกิดเรื่องมาจากที่นุชไถฟีดหน้าเฟซแล้วแหละแล้วก็เจอพี่น้องท่านนึงเนาะที่เขาอัดอั้นตันใจเนาะในเรื่องของสุขภาพแล้วก็มีการแบบว่าแบ่งปันออกมาผ่านหน้าเฟซเนาะแล้วนุชก็ได้มีการเข้าไปให้กำลังใจเนาะซึ่งตอนแรกนุชไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าพี่น้องท่านนี้มาเฉลยทีหลังเนาะ วันนี้นุชก็เลยอยากนำเรื่องนี้มาส่งต่อค่ะสำหรับใครก็ตามที่ ที่ต้องบอกว่าเออวันนี้นะคุณแบบมีเป็นโรคอะไรที่แบบว่าเฮ้ยแพทย์ปัจจุบันหรือแพทย์ทางเลือกกินยา แบบสมุนไพรหรืออะไรไม่หายแล้วอะวันนี้นุชอยากแนะนำเนาะอีกหนึ่งทางเลือกก็คือการรักษาด้านพลังงานเออเพราะว่า เออในกลุ่มที่นุชเรียนรู้นุชต้องบอกเลยค่ะมีพี่น้องหลายท่านมากที่ถูกเข้าผลักเข้าในเส้นทางแห่งจิตวิญญาณด้วยการที่เป็นโรค อย่างเช่นเอ่อเป็นพวกซีสต์เนื้องอก เอ่อ มันมีหลายแบบอะทุกคนเนาะที่ ที่แบบว่าเฮ้ยสร้างความทุกข์ทรมานเออให้กับตัวเองอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่ เออเขาได้มาเรียนรู้ทุกคนมดกัด <laughs> หลังมดกัดมดเข้าไปอยู่ในหัว <laughs> หลังจากที่เออเขาได้รับคำแนะนำเนาะได้รับเอ่อการเรียนรู้ทางด้านการรักษาทางด้านพลังงานเนาะแล้วเอาไปใช้รักษาตัวเองเนาะต้องบอกเลยว่า ไม่มีใครช่วยคุณได้เนาะนอกจาก ตัวคุณเนาะที่ต้องรักษาตัวเองเนาะก็คือจะมีการแนะนำเนาะจะมีการแนะนำแบบว่าเออวิธีการรักษาต่างๆเนาะ แล้วคราวนี้ค่ะ เออหรือถ้าวันนี้คุณอยากเออเข้าไปดูก่อนเนาะเฮ้ยสิ่งที่คุณเจออ่ะมันมันคืออะไรกันแน่ ก็จะมีในกลุ่มเนาะก็จะมีคลินิกสแกนพลังงานค่ะทุกคนเนาะซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่ที่จะสามารถเข้าไปสแกนได้เพราะว่าก่อนที่คุณจะเข้าไปสแกนได้คุณต้องผ่านด่านก่อนนะทุกคนในเรื่องของการอะไร คุณจะต้องสวดขอขมากรรมให้ครบเจ็ดวัน <laughs> บทสวดก็อะไรคะทุกคนเอ่อตอนนั้นรุ่นนุชเนาะสามปีที่แล้วนุชสวดประมาณสิบกว่าหน้าสิบเอ็ดหรือสิบสองหน้านุชจำไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่น่าไม่แน่ใจว่าลดทอนเหลือประมาณ เอ่อเจ็ดแปดหน้าหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจนะเห็นมาทุกคนแค่ด่านแรกอะ่ะอืม เพราะว่าโรคบางโรคนะนุชต้องบอกเลยมันเป็นอาจจะเป็นโรคโรคกรรมบางสิ่งบางอย่างที่เราได้ได้เคยกระทำไว้เพราะฉะนั้นการที่เราสวดขอขมากรรมคือด่านแรกที่เราอ่ะเออกำลังเหมือน ขอโทษอ่ะขอโทษจากใจอ่ะทุกคน เพราะว่าเฮ้ยบทขอขมากรรมที่มันมีความยาวเป็นแบบสิบกว่าหน้าเนี่ยทุกคนเข้าใจปะไม่ใช่ทุกคนจะสวดได้นะจ๊ะบางคนต้องใช้ต้องใช้ความตั้งใจอ่ะและในการสวดอ่ะ สองถึงสาม รอบเพราะว่าพออะไรรู้ไหมคะทุกคนสวดมาได้หกวัน ติดธุระไม่สามารถที่จะแบบสวดได้ในวันนั้นคุณต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่จ้ะอืม เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครก็ตามที่ เอ่อคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางออกสำหรับคุณแล้วแล้วมันไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เอ่อนุชแนะนำเนาะอืมนุชแนะนำว่าลองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณต้องบอกว่า เอ่อ ค่าใช้จ่ายจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายคงไม่ใช่ค่ะเป็นเรียกว่าร่วมทำบุญดีกว่าค่ะทุกคนเนาะคุณเข้าไปในคลินิกสแกนพลังงานเนาะก็คือหนึ่งก็คือคุณจะต้องสวดขอขมาคำมาขมากรรมให้ครบเจ็ดวันก่อนเนาะถึงจะเข้ารับการสแกนได้ส่วนที่สองก็คือ คุณร่วมทำบุญเนาะตั้งแต่หนึ่งบาทถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเออซึ่งเงินเหล่านี้ค่ะก็จะเอาไปทำบุญอย่างเช่นเอ่อตามวาระต้องบอกว่าตามวาระดีกว่านะคะทุกคนก็คืออาจจะไปไถ่ชีวิตโคกระบืออาจจะบริจาคสำนักสงฆ์ให้เด็กยากไร้คือแล้วแต่วาระค่ะทุกคนเนาะ ดังนั้นดังนั้นเนาะถ้าเกิดใครสนใจเนาะที่อยากจะลองเข้าไปสแกนดูเฮ้ยตัวเองติดในเรื่องไหนยังไงนะคะสามารถที่จะทักหานุชได้ค่ะ ก็ขอให้วันนี้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะสวัสดีค่ะ